สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอลำใจเกินร้อยนะคะ ตั้งใจมาเจอกับทุกๆคนค่ะ เมื่อคืนอยู่ที่กรุงเทพบินมาเมื่อเช้าแล้วก็ขับรถมาเพิ่งมาถึงเลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบพี่น้อง เพิ่นก็บอกไปหลายแล้วเนาะกติกาหลายๆอย่าง ค่ะการยินดีต้อนรับค่ะมีหยังกะปรึกษาใดคือเก่า อีหยังอีกล่ะ ให้กำลังใจให้กำลังใจ ต่อไปก็จะเข้าสู่ในการซ้อมนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่นะคะ วันนี้ เอา เขาเรียกว่าอะไร เอาน้ำแล้วก็ไอศครีมมาต้อนรับทุกๆคน ก็ ถือว่าเป็นของฝากจาก พี่แอนแล้วก็ บ้านหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ นี่นะฮะทั้งหมด